ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับนี่ครับ ตอนนี้เราก็ เปลี่ยนแหวนปั้มลมกันหน่อยนะครับรู้สึกว่าขี้มูกไหลนะครับ น้ำมันเครื่องออกแหวนปั้มลมนะครับ หลงฟูโซ่นะครับ 6D16 นะครับ นี่ก็เป็นวิธีใส่แหวนนะครับพี่น้องครับใส่ถูกใส่ผิดเราก็ไม่รู้นะครับแต่เราใส่แบบนี้นะครับ เอาตัวหนังสือนะครับขึ้นข้างบนครับตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับข้างบนที่ติดกับแหวนนะครับก็ใส่ไปเลยครับแต่ละชั้นนะครับ หลักการเราก็หมุนช่องว่าง ให้ ไม่ตรงกับ สลักนะครับดูนะฮะว่าใส่แบบไหนนะครับ ใส่ยัดแหวนได้เลย
ลงมาปัก ไม่ตรง จัดกลับลงไป
จัดตัวนี้นะครับที่ว่าเป็นร่องประกบกันนี่นะครับ
ปากแหวน
ปากแหวนนะครับไม่ให้ตรงกับ
สลัก
สลักนะครับ
ไม่ให้ตรงกัน
ถ้าตรงปุ๊บนี่จะบรรลัยเลยนะครับ คือจัดนี่คือจัดตัวแรกมันคือตรงเนาะ
อ๋อตรงสลับ
แต่ตัวต่อไปนี่ตรงได้แต่อยู่คนละจันละ
คนละจัน เอาเบี้ยวหน่อย เบี้ยวหน่อยหน่อย เบี้ยวสลับ แล้ว
มุม นี่ อีกหนึ่งตัวนะครับบอกสูบนะครับอันนี้ก็ฝาสูบนะครับสูบลมนะครับ นี่คืออาการน้ำมันเครื่องออกนะครับ ลองไปดูว่าออกตรงไหน ออกตรงนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องนะครับ นะครับ
ไปครับ
ดันเอานะครับลืมเอาอุปกรณ์มานะครับ ใช้สารหล่อลื่นเลยนะครับนะครับ หล่อลื่นแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ร่องของแหวนนะครับ เราทำผิดพลาดประการใดก็ สมมาอภัยตัวเองนะครับ การทำงานในการ เปลี่ยนแหวน ลูกปั๊มลม ลูกโซ่นะครับ นี่มันเป็น เสื้อเดิมหรือเปล่าครับดูเขาเปลี่ยนมาครับ หรือว่าเดิมไม่รู้เหมือนกันนะเนาะ คงจะเดิมนะครับนี่ คิดว่านะครับ
ปัญญา ทรัพย์สิน
ตอนนี้เราลืมอุปกรณ์มานะครับไม่ครบนะครับเราก็ต้อง ดัดแปลงแล้วนะครับ
เจเลสแล้ว
ใช้เลสที่เหลือนะครับดัดแปลงนะครับ
นี่หน่อย มันคม แล้วแหวนรุ่นใหม่
ราวเลี้ยงแหวน ดูราวเลี้ยงแหวนรุ่นใหม่นะครับเขาบอกว่าประยุกต์มา แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลยนะครับดูครับ
ขายนะเนี่ย
ดูการลูบคมครับ
ไม่ขายนะเนี่ย ตอนเด็กจะบาด
ใช้กระดาษทรายลูบคมก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมากินมือเจ้าของแทนนะ <laughs> เข้ามือนี่บอกเลยนะครับโอ้โห เข้าง่ายครับออกมันมีเงื่อนนะครับ ใช้อุปกรณ์ รอบข้างให้เกิดประโยชน์นะครับเพราะว่าราวเลี้ยงแหวนลืมนะครับ
ร้านละแหวน
เรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเรียกผิดก็สมมาอภัยสมมาเถอะครับ
แหวนไทยร้านละแหวนไทยครับ
เจอราวเลียงแหวนไทยทำนะครับ เขาบอกว่า ช่างบอกว่าช่างร้อยอู่บอกว่า นี่ไทยทำแบบนี้นะครับ เอาละให้มันดีก็พอละเอา ดูครับพี่น้องครับ พันนะครับที่จริงเขาจะมี น็อตขันนะครับเข้าไปนะครับแต่เรา วันนี้อุปกรณ์เราพร้อมเกินนะครับก็ ขอขมาด้วยครับขอโทษด้วยนะครับว่า นี่ครับ เริ่มมาแล้ว อุปกรณ์เรานะครับ
ตอนลาแล้วแบบรุ่นใหม่
อุปกรณ์ราวเรียงแหวนรุ่นใหม่
รุ่นล่า
รุ่นล่าสุดนะครับของไทยทำนะครับ บายช่างร้อยอู่นะครับดูนะครับ ใช้เศษ เลสนะครับ จานลงมา
ไม่รู้จะเข้าได้เปล่า
เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับว่าจะ สำเร็จหรือเปล่านะครับพี่น้องครับ หรือว่าจะมีแค่ราคาคุยนะครับ เราต้องรอชมครับ นี่ครับเริ่มบิดแล้วนะครับ
เอาละ
นี่เข้าไปหนึ่งล็อกนะครับหัวป้นแล้วสบายนะครับช่างบอกครับ นี่เข้าไปหนึ่ง แหวนแล้วนะครับ ครับเศษเหล็กติดมานะครับระวังบาดมือนะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ ไปตบ
ง่ายเลย
นะครับ
อย่างง่ายเลยไอ้ดัดแปลงละ
สรุปว่า ช่างนี่ไม่ช่างร้อยอูนี่ไม่ได้โม้นะครับ นี่ ใช้ สิ่งรอบข้างมาทำให้เป็นประโยชน์นะครับนี่ครับเห็นไหมครับบีบแล้วก็ทุบลงไปครับ นี่ครับ ทางที่ดีก็ใช้ ที่เคาะเป็นยางจะดีกว่านะครับจะให้ลูกสูบไม่ค่อยลายนะครับ แต่เราไม่เป็นไรครับลูกสูบเราเก่าแล้วครับเราก็ทำไปไม่เป็นไรครับ นี่ก็ยาวๆไปก่อนเลยนะครับพี่น้องครับ
เอาแน่นอนไม่ต้องกลัว
แน่นอนนะครับช่างว่านะครับทุบๆไปครับทุบๆทุบๆทุบครับ ทุบๆทุบๆครับ
เพราะมันยังไม่สนิท
ไม่เข้านะครับเพราะว่า มันยังไม่สนิทนะครับ ขอโทษนะครับกล้องสั่นครับปวดแขนนะครับ ยางออกก่อนนะครับเดี๋ยวจะขาดนะครับเพราะว่า คมจัดเลยนะครับตัวนี้
ยาว
ตัดไปออกหน่อยนะครับยาวเกินนะครับ นี่ก็เรา เปลี่ยนแหวนลูกสูบนี่ก็ใช้กันไปยาวๆเลยนะครับพี่น้องครับ ก็อาการก็ ปั๊มลมช้านะครับแล้วก็ มีน้ำมูกไหลนะครับ น้ำมูกนี่ก็คือน้ำมันเครื่องนะครับ ไหลนะครับนี่ก็อีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ น้ำมันเครื่อง หายได้นะครับ ก็เป็นองค์ประกอบของเครื่องทั้งนั้น แล้วปั๊มลม B16 นะครับ ลูกโซ่นะครับพี่น้องครับ เราเปลี่ยนตัวนี้ก็ใช้ไปยาวๆเลยนะครับ ก็น่าจะประมาณ หลายปีอยู่นะครับ ส่วนมากไม่ค่อยจะเป็นอะไรหรอก ขี่กดสนิทก็บ่ลงเนาะ
โอ้เรียบ เดี๋ยว นี้ผมอยู่ได้ฮักเลย
หมอเอาสว่านเจาะเอา
แน่นอน
น็อตใส่เลยเนาะ
ด่วนดู
เมฆกับตัวแม่ไปเลยนะ
ด่วนดู
เมฆกับตัวแม่ขันตัวแม่เข้าน็อตยาวหน่อย
ได้แล้วเดี๋ยวก็ได้แล้วเข้าไหล เข้าเลย
มีน่ะมีกับน็อตเบอร์10มีกับโอ้ยสว่านเบอร์10มีกับ
นี่ครับบีบมันก็ลงเลย
เจาะปุ๊บก็เอาน็อต
น
ตัวผู้ห้อยตัวแม่ห้อยก็
บอนี่มันเพียงกันเนี่ยอันนี้ผมเพียงกันเนี่ยเนี่ยถ้าข้อก็ลงเลยเนี่ยถ้าบีบมือก็ลงกันแล้วเนี่ย
ขันเข้ามันก็บีบเข้าแล้วเนาะ
ต้องเคาะด้วย
เอาจะไหนมาเคาะช่วยครับหนู ทางบีบ
บีบ
เปิ่งบุญครับ
ค่อยตอกมาเดียวเลย เนี่ย
ตอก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 หัว
นี่ตอกเอาผ้านี่
เอา
เอาผ้า เอาบอกกิน เอาผ้าพันอยู่
ผ้าพันหัวไว้ ตอกลง
ตอกไป
ค่อยตอกไปตอกไปเดี๋ยวบีบมันจะเข้าเอง
ไปไป เคาะ เคาะกลางๆนะ ก็ทำแห้งหน่อย กัน อัน
เอาให้จานเขาบีบเดี๋ยวดี
เข้าไปเลย
เอาเอา
เข้าเลย ตรงกลางนะ เอาก็ อ่ะ
ตัวลุ่มโคตรขึ้นมาไหม
เดี๋ยว
จะลุ่มโคตรจะลุ่มโคตร
เดี๋ยว ไอ้ยัง เอาปลาแหวนนี่เลย เนี่ย เข้า นู่นนู่นแหวนนู่นแหวนนู่นนะนู่นปลาแหวน แหวน ลุก นี่ตัวนู่
อยู่จานอ่ะอยู่จานเราต่อข้อเอา
นู่
อยู่สองข้าง
นู่นไงนู่น
อยู่อันลุ่มก่อนอันบนปล่อยก่อน
นู่นไป
เนี่ยกำเล็กนะเออ
สามเล็กนู่นสองข้าง
กำเล็กทิ่มสองข้างเนี่ย เอาเข้ากำข้างกัน
โคตร เนี่ยขาย ได้ นะ นู่นนะนู่นนะ
อยู่ไปในข้อกันไป
นี่ไง
เอา
อุ้ยกำเดี๋ยวไป
อยู่สองข้างเออนะ
ลงรอดเดี๋ยวเรา ก่อยก่อยไป มันบ่เข้าเด็ก ปากแหวนบ่เข้าเดียวนี่ อันนี้กำเสียด้วย
เอาเสื้อลุ่มไว้เสื้อลุ่มไว้
เสียลงไว้ ไปลงไปมา มา นุ
ครับครับ
เดี๋ยว
พุดไหลไปหัวพุด
ได้ละได้ละ
ไหลไปหัวพุดเออ
พอละ
นี่ อุปกรณ์ไม่ครบนะครับพี่น้องครับก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะครับ
เจียก็ได้
หนึ่งขั้นตอนนะครับ
นี่ก็เอาไฟเยอะลิงปิดเลย
เอาโอลิงใส่นะครับ ใส่กาวก่อน
ไอ้กะ เดี๋ยวไปใช้ยักษ์มันก็ ปิดไฟหลังง่าย มันพดไม่เรียพดตัว มาใส่กี่ได้ ใส่ปลิงก็
ใส่สลักปูนก่อนนี่
ใส่สลักก่อน พอต้องลุ่มก่อน ใส่ก่อน
ตัวนี้รุดดิ
บ่ มันอยู่ลุ่มลูก นี่เดี๋ยวก็บีบแต้มกับมันอยู่ตัวนี้ ใส่สลัก เดี๋ยวว่าติดฝาสูงจูน แก๊กเดียวนะ อ่ะ
ใส่สลักเลย
อันนี้เอา เดี๋ยวรอแป๊บเดียว สลัก